คุณเวทางพ่วงทรัพย์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE ในฐานะโฆษกกระทรวง DE นะครับก็กล่าวถึงผลการมอนิเตอร์และการรับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมระหว่างวันที่ 13-19 กันยายนเนี่ยก็พบครับว่าข่าวปลอมที่ได้รับความสนใจในสัปดาห์นี้ก็คือข่าวนโยบายรัฐบาล ข่าวสารทางราชการ ความสงบเรียบร้อยของสังคม ขัดศีลธรรมอันดีและความมั่นคงภายในประเทศที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานและโครงการรัฐ ไม่ว่าจะเป็นประกาศยกเลิกแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท อันนี้ไม่จริงฮะ ไทยเตรียมรับมวลน้ำจากจีนที่ไหลผ่านแม่น้ำโขง พายุไต้ฝุ่นเบบินคาลูกนี้แรงที่สุดตั้งแต่ปี 1949 เตือนคนไทยเตรียมรับมวลน้ำจำนวนมาก กรมอุตุเตือนประเทศไทยอุณหภูมิลดลงมากที่สุดในรอบ 14 ปี ฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจะเกิดพายุฤดูร้อนกฟผ.แจ้งผู้ใช้ไฟสามารถตรวจสอบสิทธิ์เพื่อขอรับเงินคืนประกันมิเตอร์ไฟฟ้าผ่านไลน์ครับสำหรับข่าวปลอมฮะประกาศยกเลิกการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท กลุ่มสารนิเทศการคลังกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงครับว่าการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดฮะเป็นอย่างนี้ฮะจะดำเนินการผ่าน 2 โครงการก็คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เพื่อเพิ่มการบริโภคและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศโดยรัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาทต่อคนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนหรือบัญชีเงินฝากตามที่ได้แจ้งความประสงค์ไว้ให้กับกลุ่มเป้าหมายประมาณ 12,400,000 รายและโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านคนพิการมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพและเพิ่มศักยภาพของคนพิการซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางเพื่อเพิ่มการบริโภคและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศโดยรัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาทต่อคนครับ